ที่ฉันเรียกพวกเธอมาในวันนี้เนี่ย มันเพราะว่า พ่อของพวกเธอติดหนี้แม่ฉันสามล้านบาท ตอนนี้พ่อของพวกเธอก็เสียไปแล้ว แล้วหนี้ที่พ่อพวกเธอติดแม่ฉันไว้ใครจะเป็นคนรับผิดชอบ
นี่แกว่าพวกเราสามคนติดหนี้ แปลว่าเราก็ต้องติดหนี้งั้นเหรอ ไหนละหลักฐาน พูดแค่ปากเปล่าใครมันจะไปเชื่อ
ใช่ ไหนอะหลักฐาน
นี่เป็นเอกสารกู้ยืมเงิน รายละเอียดระบุไว้ชัดเจนขนาดนี้ พวกเธอคิดจะเบี้ยวฉันงั้นเหรอ
ใบกู้ยืมนี่ พ่อเป็นคนเซ็นจริงๆด้วยอะ
ใช่จริงๆด้วย
บอสคะ ตอนนี้บัญชีบริษัทของเราไม่มีเงินเหลือแล้วค่ะ แถมตอนนี้เจ้าหนี้หลายเจ้าก็ตามมาทวงเงินด้วยค่ะ
จ้ะ ฉันรู้ละ คุณกลับไปทำงานก่อนเถอะ
ค่ะ
พี่ว่า หนี้ก้อนนี้ เชอรี่ควรเป็นคนคืนนะ
ฮะ จะให้ฉันคืนงั้นเหรอ ทำไมฉันต้องเป็นคนคืน พวกพี่สองคนสิต้องเป็นคนคืน
ทำไมงั้นเหรอ ก็เพราะว่าพ่อรักแกที่สุดไง มีของดีอะไรพ่อก็ให้แกหมด
ที่พ่อเรียกพวกเธอสามคนมาวันนี้ พ่อมีเรื่องจะบอก ตอนนี้เชอรี่กำลังจะแต่งงาน ออน หนุย พ่อตัดสินใจแล้ว พ่อจะยกบ้านหลังนี้ให้เชอรี่
ขอบคุณมากนะคะพ่อ หนูรักพ่อที่สุดเลยค่ะ
พ่อ ทำไมพ่อต้องยกบ้านให้เชอรี่ด้วย หนูกับพี่ออนเนี่ยก็ยังไม่มีบ้านเหมือนกันนะคะพ่อ
ใช่ค่ะพ่อ พ่อก็ลำเอียงรักแต่น้องเชอรี่ ตอนนี้น้องจะแต่งงาน พ่อยังจะยกบ้านหลังนี้ให้น้องด้วยเหรอคะ
นี่ พ่อจะทำแบบนี้ไม่ได้นะพี่
ทำไมมันจะไม่ได้ บ้านหลังนี้มันเป็นบ้านของพ่อ พ่อจะยกให้ใครมันก็เป็นเรื่องของพ่อ
แต่หนูไม่ยอม หนูกับพี่ออนเนี่ยก็เป็นลูกพ่อเหมือนกันนะคะ พ่อจะ
แกหยุดพูดเลยนะ แล้วอย่ามาเสียงดังใส่พ่อ อย่ามาทำให้พ่อต้องลำบากใจ พ่อตัดสินใจแล้ว ใครจะมาเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ทั้งนั้น
พ่อ
พ่อเธอนุ้ยอย่าไปเถียงพ่อเลย ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูกับนุ้ยจะย้ายออกเอง
ขอบคุณนะคะพ่อ หนูรักพ่อที่สุดเลยค่ะ ต่อไปเนี้ยหนูจะดูแลพ่อเองนะคะ
จ้าลูก
ก็แค่บ้านหลังเก่าๆหลังหนึ่ง ฉันไม่แคร์หรอก ใครอยากได้ก็เอาไปเลย
นี่เชอรี่ เมื่อก่อนแกเป็นคนขอบ้านหลังนี้กับพ่อเองไม่ใช่เหรอ อ๋อ ใช่สิ ตอนนี้แกรวยแล้วใช่ไหม แกเลยเห็นบ้านเก่าๆหลังเนี้ยไม่มีค่าใช่ไหม
แล้วไง แล้วพี่จะทำไม
โอ๊ยพอเถอะพอเถอะ เลิกทะเลาะกันได้แล้ว บ้านหลังเนี้ยเป็นสิ่งสุดท้ายที่พ่อเหลือไว้ให้เราแล้วนะ แล้วมันก็เป็นที่ที่เราสามคนเติบโตมาด้วยกัน เชอรี่เธอคิดจะให้ใครก็ให้เลยงั้นเหรอ หนี้ของพ่อเนี่ยเดี๋ยวฉันจ่ายเองค่ะ
ไม่นึกเลยจริงๆ พ่อของพวกเธอ คิดถูกแล้วแหละ ที่ทำแบบนี้ ลุงวุ้นเรียกผมมามีอะไรหรือเปล่าครับ
นัด ลุงกับแม่ของนัด เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กแล้ว แถมยังเป็นเพื่อนบ้านกัน ดีกันมาโดยตลอด อีกอย่างนัดก็เป็นทนายความ ตอนนี้ลุงก็ป่วยหนัก ลุงไม่รู้ว่าจะอยู่ได้อีกนานเท่าไหร่ ลุงมีเรื่องรบกวนนัดหน่อยได้ไหม
ได้ครับ ลุงมีอะไรบอกผมได้เลยนะครับ ไม่ต้องเกรงใจนะครับ
ในบัตรนี้ เป็นเงินเก็บของลุงทั้งชีวิตเลยนะ มีทั้งหมดสามล้านบาท แล้วนี่เป็นเอกสารกู้ยืมเงิน ลุงเซ็นไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ถ้าลุงไม่อยู่เมื่อไหร่ น่าช่วยเอาสองสิ่งเนี่ยให้กับลูกสาวลุงสามคนหน่อย ถ้าใครยอมจ่ายหนี้ให้ลุง นาฏก็มอบเงินก้อนนี้ให้กับคนคนนั้น
ลุงวางใจได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรื่องเนี้ยผมจัดการเอง
ขอบใจมากนะนัท
ในบัตรนี้มีเงินอยู่สามล้าน เงินทั้งหมดนี้เป็นของคุณครับคุณนุ้ย
ไม่นะ เงินนี้เป็นมรดกของพ่อ ยังไงหนูก็ต้องได้รับส่วนแบ่ง
หยุดนะเชอรี่ เมื่อกี้ตอนต้องใช้หนี้แทนพ่อ แกไม่เสนอหน้า พอจะแบ่งเงิน แกดันมาขอส่วนแบ่งเนี่ยนะ แกนี่มันหน้าด้านจริงๆเลยอะแกไม่อายบ้างเหรอ
แล้วพี่จะทำไมล่ะ
พอได้ละ พวกเธอเลิกทะเลาะกันได้แล้ว ถ้าพ่อพวกเธอรู้ว่าพวกเธอทะเลาะกันเพราะแย่งกันเนี่ย ท่านคงตายตาไม่หลับแน่
เชอรี่ เงินเนี้ยเธอเอาไปใช้ก่อนก็ได้นะ พี่รู้ว่าเธอเนี่ยต้องการใช้เงินมากกว่าพวกพี่ พี่กับพี่ออนเนี่ย หาเช้ากินค่ำอยู่ที่บ้านนอก ปลูกผักเลี้ยงปลาไปเนี่ยก็อยู่ได้ละ เธอเอาเงินเนี้ยไปต่อทุนธุรกิจของเธอต่อเถอะนะ
พี่นุ้ย พี่ออน เงินนี้ พวกพี่เอาไปเถอะ หนูยังมีเงินอยู่ เอ่อ หนูขอโทษนะ กับเรื่องราวต่างๆที่หนูเคยทำกับพี่สองคนไว้ เมื่อก่อนหนูเห็นเงินสำคัญมากเกินไป จนลืมความสัมพันธ์ระหว่างพี่กับน้อง หนูขอโทษนะคะ
เราทั้งสามคนเนี่ยก็เป็นลูกพ่อเหมือนกัน เราเนี่ยมีสิทธิ์ในเงินนี้เท่าเทียมกันนะ ฉันว่าเรามาแบ่งเงินนี้ให้เท่าๆกันนะ
มันต้องแบบนี้สิ เขาถึงจะเรียกว่าพี่น้องกัน ครอบครัวเดียวกัน คนบนฟ้าคงจะสบายใจแล้วแหละ